ตอนที่แล้วเราคุยกันเรื่องปัญญาเกิดจากการเห็นไม่ใช่คิด หลังจากนั้นผมลองกลับไปนั่งภาวนาดู มีช่วงหนึ่งที่จิตมันสงบมาก เหมือนทุกอย่างหายไปหมด ไม่มีความคิด ไม่มีอารมณ์ เหมือนอยู่ในความว่าง แต่พอออกจากสมาธิ กลับรู้สึกเหมือนเฉยชามากกว่าตื่นรู้ เลยสงสัยครับว่าความว่างที่แท้จริงมันเป็นยังไงกันแน่
ดีมากค่ะ นี่คือจุดที่ผู้ภาวนาหลายคนติดโดยไม่รู้ตัว ความว่างที่เฉยชามันยังมีตัวเราที่แอบพอใจในความสงบนั้นอยู่ แต่ความว่างที่แท้จริงไม่มีแม้แต่คนว่าง มันเป็นภาวะที่รู้ว่างจากการยึด แต่ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกมีชีวิต
เหมือนมันยังมีผู้เฝ้าความว่างอยู่เบื้องหลังใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ จิตละเอียดลง แต่ยังไม่ข้ามตัวผู้รู้ ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าในความว่างนั้นยังมีเราที่กำลังรู้ว่าเราว่าง แปลว่ายังมีความยึดที่ละเอียดอยู่ แต่เมื่อสติกลมกลืนจนแม้แต่ผู้รู้ก็ไม่เหลือ ความว่างนั้นจะว่างจากเรา และเต็มไปด้วยธรรมชาติของความรู้
แสดงว่าความว่างที่แท้ไม่ใช่การหายไปของโลก แต่เป็นการหายไปของตัวเราในโลกใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ โลกยังอยู่เหมือนเดิม มีเสียง มีคน มีเหตุการณ์ แต่ไม่มีผู้ยึดอยู่ตรงกลางอีกต่อไป ความว่างจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า มันคือความบริบูรณ์ของธรรมชาติที่ไม่มีเจ้าของ
ฟังแล้วขนลุกเลยครับ มันเหมือนเปลี่ยนจากความว่างที่เงียบเป็นความว่างที่มีชีวิต ที่รู้ทุกอย่างโดยไม่เข้าไปเป็นอะไรเลย
นั่นแหละค่ะ ว่างแต่รู้ เป็นจุดเริ่มของภาวะจิตที่อ่อนโยน ละเอียด และตื่นเต็มที่ คนภาวนาเมื่อถึงตรงนี้จะไม่แสวงหาความสงบอีกต่อไป เพราะทุกขณะคือความสงบที่ไม่ต้องสงบ
เข้าใจเลยครับ บางทีเรามัวแต่หาความว่างจนลืมว่าธรรมะไม่ได้อยู่ในความว่าง แต่ในความว่างนั้นมีธรรมะอยู่แล้ว ตอนหน้าผมอยากคุยต่อเลยครับ ในเมื่อเราเริ่มเห็นความว่างแล้ว ต่อไปเราจะใช้ชีวิตในโลกนี้ยังไง โดยไม่หลุดจากภาวะนั้น
ตอนหน้ากลับมาในหัวข้ออยู่กับโลกแต่ไม่หลงโลก เพราะความว่างจริงไม่ได้แยกจากชีวิต แต่ว่างอยู่ในทุกชีวิตสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ